ต่างวัสดุต่อกันได้แค่เลือกใช้ลวด สำหรับวัสดุที่ต่างกันก็ต้องใช้ลวดเชื่อมเฉพาะที่เหมาะกับวัสดุนั้นๆด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมามัดรวมลวดเชื่อมสำหรับเชื่อมวัสดุที่ต่างกันให้ครับ เดี๋ยวขอแยกเป็นงานเชื่อมปกติแล้วก็งานเชื่อมแก๊สหรือว่างานเชื่อมบัดกรีแข็งนะครับ โดยปกติงานเชื่อมทั่วไปนะครับวัสดุที่นำมาต่อชนกันก็จะมีทั้งเหล็กและสแตนเลสและเราจะใช้ลวดเชื่อมแบบนี้เลย 309L และลวดเชื่อมตัวนี้นะครับจะมีทั้งแบบไฟฟ้า MIG แล้วก็ TIG ถ้าเป็นงานเชื่อมแก๊สหรือว่างานบัดกรีแข็งนะครับเราสามารถเลือกลวดใช้ได้หลายประเภทเลย ยกตัวอย่างนะครับสำหรับงานเชื่อมทองแดงกับเหล็กนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย H222F นะครับกับตัวนี้ HS222 นะครับหรือเราจะใช้ลวดเงินก็สามารถเชื่อมได้นะครับเป็นตัวนี้ L302 ถ้าเป็นกรณีวัสดุที่เป็นสแตนเลสกับเหล็กนะครับหรือว่าทองแดงกับสแตนเลสเราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย L302 นะครับเป็นลวดเชื่อมเงิน ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นสรุปให้ตามนี้เลย